นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคาบนี้เป็นคาบวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่อง ประโยคนะคะประโยคสามส่วนนะคะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาเรียนเนื้อหาของการสร้างประโยคสามส่วนว่าประโยคสามส่วนเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะพร้อมหรือยัง วันนี้เราจะร้องเพลงประโยคสามส่วนที่เราได้เรียนมานะคะได้ฝึกมาของจากเมื่อวานนะคะพร้อม ทำยังไงคะ พร้อมแล้วนะร้องเพลงดังๆนะคะ1 2 3ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม กรรมฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวเป็นประธานกินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วนแมวกินปลาประโยคสามส่วนประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวเป็นประธานกินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วนแมวกินปลาประโยคสามส่วน เก็บเลยทีนี้เก็บแก้วเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเนื้อหาของการเรียนประโยคนะคะประโยคสามส่วนหัวหน้าเก็บค่ะ หัวหน้าเก็บแก้วรวบรวมแล้วเอาไปส่งหัวหน้ากลุ่มค่ะหัวหน้ากลุ่มเก็บแก้วเลยค่ะ จากเพลงเมื่อกี้เขาบอกว่าประโยคสามส่วนมีอะไรบ้างนะคะ ประธานเก่งมากมีตาลส่วนที่หนึ่งคือประธาน
กิริยา
ส่วนที่สองคือกริยาใช่ไหมคะ
กรรม
และส่วนที่สามคืออะไรคะ คือกรรมเก่งมากเลย คือกรรมเอาล่ะคุณครูมี สมมุติว่า คุณครูมีคำว่าครู มีคำว่าอะไรคะเนี่ยอ่านให้เพื่อนฟังสิ ดังๆมะละกอและมีคำว่า กิน เราจะทำยังไงให้มันเป็นประโยค
ครูกินมะละกอ
ครูกินมะละกอเรามาติดสิใครจะอาสามาติดให้คุณครู มาเร็วนาตาลีใครอีกคะนะคุณแล้วก็ ใครคะ โอเมก้า ครู ต้องติดตรงไหนก่อนครูต่อไป มะละกอ แล้วก็กินอันไหนจะอยู่ก่อนอันไหนจะอยู่หลัง เมื่อกี้เราบอกว่าครูอะไรนะคะ ครูกินมะละกอ ทีนี้อ่านซิสามคนอ่านพร้อมกันดังๆ
ครูกินมะละกอ
เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ไปเลยเข้าไปอยู่ในห้องครูกินมะละกอ ประโยคคำที่หนึ่งก็คือครูใช่ไหมคะ ครู กิน มะละกอถ้าเรามาเรียงแบบนี้อ่านใหม่อีกครั้งค่ะ
ครู กินมะละกอ
ดังนั้นประโยคที่ขึ้นต้นครูครูก็คืออะไรคะประธานนะคะกินกินคืออะไรคะ
กริยา
กริยาก็คือการกินใช่ไหมคะกรรม กรรมก็คือถูกกระทำอะไรถูกกระทำมะละกอใช่ไหมคะกินมะละกอถูกใครกินคะ ถูกครูกินมะละกอก็เลยเป็นกรรมดังนั้นอ่านอีกครั้งค่ะครู
กินมะละกอ
เก่งมากต่อไป อ่านให้เพื่อนฟังสิ ถือดังๆค่ะ ถือ ตาชู ดังๆภูผา
ตาชู
ตาชู อ่านดังๆ
กระเป๋า
กระเป๋ามีคำว่าถือมีคำว่าตาชูมีคำว่ากระเป๋า เราจะทำให้มันเป็นประโยคได้ยังไงคะ
ตา ชูกระเป๋า
ตาชูถือกระเป๋าใครจะอาสามาสร้างประโยคนี้ ชินะ กลุ่มนู้นเมย่า กลุ่มนี้ เพชร ลุกเลย เดี๋ยวช่วยกันสร้างก่อน ติดสามคนช่วยกันติดสิเราจะเอาอันไหนคือประธาน อันไหนคือประธาน คำไหนคือกริยา และคำไหนคือกรรม อ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3
ตา ชูกระเป๋ากระเป๋า
ทุกคนอ่านพร้อมกัน
ตา ชู ถือกระเป๋า
ตาชูถือกระเป๋าถูกไหมคะถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะอีกหนึ่งชุดทุกคนอ่าน อ่านสิลูก กลุ่มนี้อ่านพร้อมๆ กัน แม่ กลุ่มนี้ล่ะคะ
มี
กลุ่มนู้น กลุ่มสี่ ทีนี้ มีแม่ลำไย ใครจะออกมา พลอย เฟิร์ส อันอัน อะไรคือประธาน คำไหนคือประธาน ประธาน กริยา แล้วก็กรรม อ่านพร้อมกัน
แม่มีลำไย
แม่มีลำไยนะคะ ทีนี้ทุกคนอ่านอีกครั้งค่ะ
แม่มีลำไย
ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ทีนี้นักเรียนรู้ละ ประธาน กริยา แล้วก็กรรม นักเรียนสังเกตไหม ประธานจะเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ ไข่ดาว กริยาจะเป็นรูปอะไรคะ สเต็ก และกรรมเป็นรูปอะไรคะ ฮอทดอก แฮมเบอร์เกอร์ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ คุณครูจะมีกล่องหนึ่งกล่องนะคะ กล่องนี้จะมีทั้งประธาน กริยา กรรม เราสามารถเปลี่ยนได้ไหม ครูถือมะละกอได้ไหมคะ ได้ ตาชูกินลำไยได้ไหมคะ ได้ หรือตาชูกินกระเป๋าได้ไหม ไม่ได้นะคะ แม่มีอะไรคะ แม่มีกระเป๋าอย่างนี้ได้ไหม ดังนั้นการสร้างประโยคจำเป็นต้องซ้ำกันไหมคะ ไม่ซ้ำ ประโยคเราสามารถสร้างได้หลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมการสร้างประโยคนะคะ คุณครูจะมีกล่องให้แต่ละกลุ่มนะคะ กลุ่มละหนึ่งกล่อง ในนี้จะมีทั้งคำที่เป็นประธาน คำที่เป็นกริยา และคำที่เป็นกรรม นักเรียนสามารถสร้างประโยคได้ 20 ถึง 30 ประโยคเลยนะคะ อยากทำไหมคะ อยากทำ ปรบมือดังๆ เดี๋ยวคุณครูจะจับกลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับกลุ่มนะคะ แล้วนั่งกับพื้นนะคะ ไม่ให้นั่งข้างบน เราจะสร้างกลุ่ม เราจะสร้างประโยคพร้อมๆ กันนะคะ ไปละ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ เดี๋ยวแต่ละกลุ่มจะต้องอ่านให้คุณครูฟังนะ นักเรียนสร้างอีก7ประโยคกลุ่มไหนสร้างประโยคที่7เสร็จแล้วนักเรียนก็ยกมือนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะไปอ่านแล้วนักเรียนอ่านนะ กลุ่มไหนครบ7ประโยคแล้วยกมือเลย
แม่มูหูปลา
ชี้ด้วยชี้ด้วย
ย่ามีกระทะ
เก่งมาก
ยายกินลำไย
ต่อไป
ฉันทายา
เก่งมากต่อไป
ปู่ถือมือถือ
ปู่ถือมือถือเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ทีนี้สลับประโยคสิ สร้างประโยคอีกใหม่สิลองทำยังไง ฉันยายอะไรดียายทาอะไรคะ นะลองสร้างประโยคใหม่เดี๋ยวเรามาอ่านอีกครั้งกลุ่มไหนอีกคะที่ได้7แล้ว กลุ่มไหน1 2 3เอามือชี้ด้วยลูก เอาใหม่ดังๆยา ต่อไป
มานีกินลำไย
อะไรอีกครับ
พ่อวาดทะเล ฉันถือมือถือ
คำสุดท้าย
ป้าจิวมีทีวี
โอ้เก่งมากเอายกมือให้ปรบมือให้ตัวเองหน่อย กลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็ครบแล้ว อ่านพร้อมกันนะคะกลุ่มนี้อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังให้เพื่อนอ่านก่อน1 2 3ชี้
แม่มี ทีว
เก่งีมาก
ย่าถือไม้ มานีกินปลา ฉันวาดมือถือ ราชาโมโห บูรพา
ต่อไป
ครู ทายา
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะทุกคนดูค่ะ นักเรียนเอาประโยคที่ตัวเองเขียนได้ที่ตัวเองสร้างได้เขียนลงตรงนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่10ประโยค นะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนประโยคก่อนแล้วก็แยกเป็นประธานกริยากรรม นะคะ ตัวแทนกลุ่มมาเอาเลยค่ะ มารับไปเลย สี่ใช่ไหมคะ หนูมีสี่คน อ่ะ ใบละหนึ่งคนค่ะ อันนี้
โมโหมะลิ มานีกินลำไย พ่อวาดทะเล ฉันถือมือถือ ป้าจูมี แม่ทายา ย่าโมโหมะลิ มานีกินลำไย พ่อวาดทะเล ฉันถือมือถือ ป้าจูมีทีวี แม่มี
เอาใหม่
แม่มีกะละแม แมวกินปลา ตาชูทายา ฉันกินปลา แม่กินมะไฟ ฉันวาดมะลิ ฉันกิน
มะละกอ
มะละกอ แม่กินยา ฉันวาดภูเขา ฉันมีทีวี
ต่อไปค่ะ
แม่กินปลา
อืม
ย่าโมโหปูนา ฉันมีมือถือ ยายทายา ราชาถือมือถือ ฉันถือกระเป๋า แม่ทายา ย่ามีมือถือ ยายกินปูนา ราชาโมโหปลา
ต่อไปค่ะ
แม่มีทีวี ย่าถือมะลิ แมวกินปลา ฉันวาดมือถือ ราชาโมโหปูนา ครูทายา พ่อมีเรือใบ ปู่กินมะระ พ่อถือกระเป๋า แม่วาดนา
เก่งมากค่ะ